สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันคลิปนี้มื้อนี้พามาซื้อดอกไม้จ้า เบิ่งในพี่น้องงามงามสะออนคักเบิ่งแน่จ้า เลือกบ่ถูกเลย หลายคัก ดงบักอย่างใหญ่ที่เพิ่นปลูกไว้นี่จ้ะ ผู้ใดมักปลูกคือสาวบ้านนานี่ ละว่าเอาเงินใส่ถุงมาหลายๆโลดจ้ะ มีแต่แนวอยากได้ เบิ่งค่ะ งามอีหลีค่ะ ผู้ใดมักตกแต่งสวนเด้อค่ะ ออกดอกอย่างสวยค่ะ กะคลิปนี้เนาะค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อ กับพายางเบิ่งสวนดอกไม้ เลือกดอกไม้ไปปลูกนำจ้ะ ต้นไม้ผู้ใดมักแท็กตัสคือสาวบ้านนาเนี่ยจ้ะ หลายค่ะอีหลี โซออน จ้ะ คลิปนี้เนาะจ้ะ สาวบ้านนามีตัวเลข อ่า มาแบ่งปันเป็นของอเอกเด้อ สาวบ้านนาทักเพิ่นไปเพราะว่า เอฟ ซี ขอมาหลายหลาย กะเลยทักอเอกไปจ้ะ แต่อเอกเพิ่นบ่สบายค่ะอ่า เสียงเพิ่นบ่มีกะสิเป็นไข้หวัดใหม่สายพันธุ์ใหม่ล่ะค่ะ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A หรือ B นี่ล่ะ แต่ว่าคนไข้หลายหลายเด้อค่ะ สายพันธุ์นี่ กะนั่นล่ะค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกาย ไปไสมาไสกะระมัดระวังเด้อ เอฟ ซี จ๋าใส่แมสปิดจมูก เนาะค่ะ เพราะว่าโรคเนี่ย มันมาช่วงนี้ล่ะค่ะ มาช่วงหน้าหนาวเดี๋ยวร้อนก็สิหายไปค่ะ คนแถวบ้านก็เป็นหลายคือกัน ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะดูแลสุขภาพร่างกายจ้า อเอกเพิ่นก็เลยฝากคลิปเนาะค่ะเพิ่นอัดคลิปมาเว้ามาฝากมาต้อน กะฟังให้จบฟังให้เข้าใจคลิปเสียงเพิ่น จ้ะสาวบ้านนากะ อ่าได้เอาคลิปเสียงเพิ่นให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังแล้วก็ตัวเลขตัวไหนอาจจะ มาตัวไหน ที่เป็นแนวทางไปหาจับฉลากกินแบ่งกะไปซื้อไว้ก่อนก็ได้เนาะค่ะ แต่เพิ่นก็บอกว่ารอให้มั่นใจก่อนนี้ก่อนเพิ่นจะฟันให้เน้นๆแข็งๆคลิปก่อนนั่นเนาะค่ะคลิปก่อนงวดวังหันที่ออกงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นั่นเพิ่นก็บอกอยู่ค่ะเด่นเจ็ดกับเด่นสามมาแรง แต่ว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมันผัดออกสามเจ็ดเจ็ดไปจังสันบักสามไปอยู่ทางหน้า สามเจ็ดเจ็ดสามไปอยู่ทางหน้าเจ็ดผัดมาอยู่น้ำกุน เอาว่าเป็นหยังสู่ต่อเนาะค่ะเลือดนักสู้ ย้ำคือเก่าค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สาวบานากับอเอกนำมาแบ่งปัน ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งกริ๊งเปิดค่าการมองเห็นนำจ้าถือปิดกันค่ะ คัก เอฟ ซี จ๋า แทนคำขอบคุณคือฝากกดไลค์กดแชร์เอาบ่ๆหลายใหญ่ไปไปฟังคลิปเสียงอเอกพร้อมๆกันจ้า
ก็ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนก็รอก่อนนะครับยังยังไม่ฟันนะครับ ดูก่อนดูเทียบสถิติแผ่นดวงดูย้อนหลังก่อนนะ พอลัคนาก็สามองศา มุมร้อยห้าสิบสวยๆก็สี่นะครับสี่สวยแปดจะมาไหมแต่เคยมานะครับลักษณะแบบนี้เคยมา ศูนย์นี้ก็ มามีโอกาสมาได้สูงเหมือนกันครับศูนย์นะ ว่าเขา ตั้งฉากกับลัคนานะครับ ขอระวังไว้นะครับก็ เพราะแปดเขาไม่ใช่ดาวครับเขาเป็นเส้นตัดวงโคจรเนาะก็มีเลขดาวพุธนะครับวนเปลี่ยนวนเปลี่ยนอยู่ ในเส้นวงโคจรเส้นตัด ของดวงอาทิตย์นี่ครับ เป็นนัดพบเนาะก็ระวังเจ็ด หนึ่งสี่เนี่ยครับ ขอขอดูก่อนนะครับเจ็ด หนึ่งสี่หรือแปดศูนย์สี่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ยังไม่ฟันนะครับก็ รอรอไม่กี่วันนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ที่ติดตามนะครับ
ค่ะหลังจากฟังคลิปเสียงอเอกจบแล้วเนาะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะให้เบิ่งที่เพิ่นวงกลมให้นี่ตัวตัวหนังสือที่เพิ่นวงกลมให้นี่ล่ะแดงๆนี่ล่ะ เพิ่นว่ามันมาแรงพี่น้องจ้าเพิ่นวงกลมให้เลขศูนย์แม่นบ่ จ้ะตามภาพที่เพิ่นส่งมาให้จ้ะ ความน่าจะเป็นไปได้เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสี่จังซี่ค่ะไปแปดก็มาแรงจังซี่ไหมค่ะศูนย์ก็มาแรงคือเพิ่นวงกลมให้เบิ่งในนี่ล่ะ จ้ะกะพิจารณาเบิ่งเนาะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะให้เบิ่งงวดก่อนพี่น้อง คลิปแรกที่สาบนาปล่อยต่อคลิปไปกะเพิ่นก็บอกอยู่เด้ระวังเบิ่น แต่ผัดเพิ่นจับให้เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามสามไปจั่งซั้นแหมจ้ะแต่ว่าเจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามสามมันผัดไปออก ข้างหน้าจ้ะมันออกสามเจ็ดเจ็ดเนาะกะถือว่าโอ้ยเลขจังไดไปออกเป็นไปจังสั่นถ้าออกทั้งหลังกะสิพอได้ปนได้แก้วอยู่เด้ค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวสาบนาหากระดาษแป๊บนึงเดี๋ยวสิให้เบิ่งก็ให้เบิ่งอ่ากระดาษที่เปรียบเทียบนี้ไปก่อนเด้อจ้ะ เอาเดียวค่ะค่ะคลิปตั้งแต่ต้องวดที่อเอกให้มาเพิ่นก็ยังย้ำเด้ค่ะสาวนาระวังเบิ่นเด้ออันนี้คลิปเก่าเด้อค่ะไม่เบิ่งเพิ่นผัดเบิ่นให้สามสามเจ็ด เจ็ดสามสามไปจังสั่นเจ็ดสามสามเจ็ดมันผัดไปออกข้างหน้าพี่น้องจ้า โอ้ย ค่ะ แล้วก็สิเบิ่งโค้งสุดท้ายเพิ่นเพิ่นก็ฟันให้เจ็ดสามเด้ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ มันไปไปออกสามเจ็ดเจ็ด เอาว่าเป็นหยังสู่ไม่เนาะค่ะสู่ต่อค่ะเลือดนักสู้ก็ เอฟ ซี ถามมาหลายสาบนาก็เลยถามตามเพิ่นเนาะค่ะตามเพิ่นให้แต่ว่าเพิ่นก็อย่าบอกว่าให้มั่นใจก็นี่ก่อน ก็ค่อยฟังคลิปตรงวดเพิ่นแม่นคักผู้ใดสงสัยหยังก็ตามเบอร์โทรโอเอกจ้ะศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง หกศูนย์เก้าสาม โทรหาเพิ่นได้เด้อค่ะโอเอกเพิ่นก็รับสายสุขุสุคนละจ้ะ กะรอเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นสิฟันให้ตัวใดแต่ว่าที่เพิ่นฝากคลิปเสียงมาให้ก็ฟังให้จบเด้อค่ะ เอฟ ซี ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะเพราะว่าอู้พี่น้องการลงทุนมีความเสี่ยงสูงเด้อจ้ะก่อนสิลงทุนเนี่ยพิจารณาหลายๆก่อน ก็ถือว่าอ่าเพิ่นก็สุดยอดอยู่เนาะค่ะโค้งสุดท้ายสามนาก็ถามอยู่ว่าวิ่งนี่วิ่งตัวใดตัวใดมาแรงเพิ่นก็บอกว่าเจ็ดกับสาม จ้ะมันผัดอ่าสามกับเจ็ดไปกอดข้อกันอยู่หลักร้อยกับหลักสิบ มันก็มาเจ็ดอีกตัวหนึ่งหลักหน่วยพี่น้องก็เลยออกเป็นสามเจ็ดเจ็ด เสียดายหลายจ้ะ เอาพอเป็นหยังเนาะสู่ต่อจ้ะกะนั่นล่ะค่ะแนวทางมีเขามีหลุดรอฟังว่าออีกเพิ่นจะฟันในตัวใดตอนนี้เพิ่นบ่สบายอยู่ให้เพิ่นหายจักหน่อยก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี กะ เอฟ ซี ถามมาหลายอีหลีกะกะแจ้งข่าวก่อนในคลิปนี้ฟังให้จบแจ้งข่าวออีกเนาะค่ะเอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆรอเบิ่งคลิปหน้าอเอกจะฟันให้ตัวใดคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง